สวัสดีค่ะ ชื่อโดนัทนะคะ อยู่ Community Synergy wealth ค่ะ
เย้ ต้องนะครับ คอมมูเวลติเน็ต เย้ คอมมูนี้ มีชื่อเสียงแน่นอน
Community นี้ที่แตกต่างเลยก็คือเราจะมีคัดหน้าตาเรียกได้ว่าคัดหน้าตาโค้ชทุกคนนะคะทั้งในเรื่องส่วนสูงสัดส่วน
เฮ้ย
สีผิวนะคะ เรียกได้ว่าต้องเป๊ะ อันนี้ในเรื่องของโค้ชนะคะ ถ้านักเทรดเข้ามานะคะ ก็จะได้เจอกับโค้ชที่เรียกได้ว่าเป็นนางแบบซูเปอร์สตาร์เลยค่ะ
เฮ้ย
เรื่องคนหล่อไหมครับอาจารย์
โอ้หล่อเหมือนกัน แต่เด็ดกว่านั้นคือฮาด้วย พูดง่ายๆว่าเป็นตลกที่เทรดได้เล็กน้อย
จะบอกว่าตั้งแต่เราเทรดมานะคะ เราไม่เคยชน SL เลย
เฮ้ยทำไม
เพราะว่าเราไม่เคยตั้ง
อ่าฮะ